ทำไมถึงปล่อยวางความรู้สึกจากใครบางคนไม่ได้ ทั้งๆที่แค่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต แค่เคยรู้สึกดีต่อกัน แค่เคยคุยกันในทุกๆวัน แต่ในวันนี้ทุกอย่างได้ผ่านไปแล้ว เหลือไว้เพียงความทรงจำเท่านั้น มันอาจเป็นความเคยชินที่ยังคงคิดถึงอยู่ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึก เป็นการเรียนรู้ของการสิ้นสุดของการพบเจอ ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ล้วนเป็นประสบการณ์ให้เราได้เติบโตขึ้นจากทุกเรื่องราว เมื่อเวลาผ่านไป ทุกความรู้สึกจะดีขึ้นเอง เราจะแค่นึกถึง แต่ไม่ได้คิดถึงแล้ว